สานงานดีกว่านี้ โดยเฉพาะ3ประสานแนวรุกนะครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนจบเนี่ย เราโฟกัสตอนจบว่าเสมอ 1-1 แต่เกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนนะครับ เรียกกันว่าแมนยูเนี่ย คือมีโอกาสที่จะยิงประตูชนะ แต่แมนยูก็ต้องพลาดตามสเต็ปนั่นแหละนะครับ เพราะว่าบ้านใครบ้านมันเนี่ย ทีนี้ประเด็นเมื่อคืนนี้นะครับ มันก็จะมีจังหวะที่กลายเป็นการถกเถียงกันอยู่ ความหมายก็คือมีเรื่องของ VAR ซึ่งผมจะไม่โฟกัสอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันตัดสินกันไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของดาโลกับลามุสฮลุนนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับเรอัลโซซิดัดเนี่ยก็พยายามเปิดเกมใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เกมนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่นะครับก็ยังคงเป็นคนที่ลงมาคุมกลาง ถ้าบรูโน่คุมกลางเนี่ยคาเซมิโร่ไหลลื่นเลย นั่นก็หมายความว่า passion สองคนนี้ทำให้คือถ้าบรูโน่เล่นดีอ่ะคาเซมิโร่ก็เล่นดี